วันนี้มาละวันนี้นะคะว่าจะมาทำศิลปะการดีกันแบบนี้เดี๋ยว
หมูมึงมา มึงมา
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย ก็จะมี อันนี้เป็นสีน้ำเป็นสีฟ้า
หมูฆ่าโคตรยากเลยบอล
อันนี้เป็นสีน้ำสีเขียวที่ผสมสีฟ้าแล้ว
มันก็เจ๋งดีนะโหลดในคอมแล้วมัน
นี่ก็สีเขียวอ่อน เดี๋ยวเราไปแล้วก็
เป็นโรคบ้าหรือเปล่า
กระดา ษ
ครับบอล
จะใช้กระดาษอะไรก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวรอสีออกก่อน เดี๋ยว ไม่มีที่ไว้กระดาษ
ใช้กระดาษมันก็ไม่ได้นะ
โอเค
มาแบตเขาใกล้หมดละเขาเอาไปชาร์จก่อน
การแรกจะ
ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว
เราจะมา
โอ้ติดหลัง
เอ่อ เราจะเราเราเอาสีเขียวมาก่อน เดี๋ยวคนนี้
โน่ที่หลัง
เดี๋ยว เอาสีเขียวนี้ก่อน เพิ่งผสมเองเมื่อกี้นะ เดี๋ยวคนมันนี้ให้เข้ากันก่อน นี่นะ เสร็จแล้วเราจะวางไว้ต่อ มาดูของสีฟ้ากัน สีเดี๋ยว สีเขียวอ่ะสีเขียวนี่ก่อน อันนี้เป็นการทดลองนะ ไม่ได้การเล่นก่อน เดี๋ยว ตักขึ้นมาประมาณประมาณ